สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ผมมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะครับ แต่ว่าผมไม่ไม่ได้ เป็นคนขายเอง ผมก็สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตอีกทีนะฮะ เป็นเครื่อง พ่นควัน <coughs> เรียกว่าเครื่องพ่นควันละกัน ตัวก็เล็กๆประมาณนี้ฮะ ประมาณเนี้ย ข้างๆเขียนว่า แอล อี ดี ห้าร้อย ก็น่าจะเป็นตัวไฟนะ ห้าร้อย <coughs> เป็นห้าร้อยวัตต์ กินไฟห้าร้อยวัตต์อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเอาเป็นว่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องพ่นควัน ทำควัน ที่เห็นกันในการพ่น <coughs> ผมสั่งมาพันกว่าบาท ต้นๆ ไม่แพงอะไร ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องสาย ตัว <coughs> ปล่อยสัญญาณ รีโมท สัญญาณรีโมทนะครับ เมื่อกี้ผมลองไปแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ยากอะไรครับ ด้านหลังก็จะมีตัวเปิดสวิตช์ปิดเปิด ตัวเสียบสายไฟ ตัวเสียบ รีโมท ก็จะมี เอาน้ำยาใส่ครับมีกล่องใส่น้ำยา <coughs> น้ำยาใส่ตรงนี้ได้ หรือไม่ก็เสียบที่อื่นก็ได้ ปลั๊กใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ทั่วไปครับไฟบ้านเสียบ ใช้เวลาทำงานไม่นานครับ ตอนนี้เราใช้น้ำยาเป็นน้ำยา เอช จี ซี บี นะครับ น้ำยาปรับอากาศฆ่าเชื้อในอากาศ ของ เอช จี ซี บี เสียบเครื่องไปครับ ตอนนี้เราใช้รีโมทนะฮะในการสั่งงาน นี่ฮะ มันทำงานเลยอะครับ แล้วก็พ่นควันออกเลย กดคาไว้ฮะเนี่ย ก็พ่นควันในอากาศฆ่าเชื้อนะนะฮะ A B C ก็เหมือนกัน นะฮะเห็นนะฮะ ก็ ทำงานได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เครื่อง เครื่องไม่ใช่ ไม่ใช่ประเด็นปัญหาอะไร น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยมากกว่า ตอนนี้ก็ลองดูกัน หาซื้อได้ตามทั่วไปครับ <coughs> ประเด็นก็อยู่ที่ตัวน้ำยานะ ว่าเราจะใช้น้ำยาตัวไหน ก็ลองดูเรื่องของน้ำยา นะครับ ขอบคุณครับ